สวัสดีค่ะ ช่องตูมตามรีวิวพระ วันนี้ดิฉันขอทำหน้าที่แทนพี่ตูมตามหนึ่งวันนะคะ วันนี้พบกับเหรียญรุ่นเสมาเสือคาบแก้ว หลวงปู่คีบ ธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดนครพนมค่ะ พระอริยะผู้มากด้วยเมตตาแห่งลุ่มน้ำโขง เมืองพระธาตุพนมอายุ 109 ปี ลูกศิษย์ในสายสืบทอดพุทธมงคล สายสมเด็จลุนแห่งประเทศลาวค่ะ พระรุ่นนี้คุณป๋องสุพรรณบุรีการันตี ACI สถาบันตรวจสอบวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย การันตีคุณภาพวัตถุมงคล แกะบล็อกโดยช่างบิ๊กบางใหญ่ค่ะ ช่างแกะบล็อกพระเครื่องอันดับหนึ่งของเมืองไทย ลงยาโดยช่างสาว ส.มงคลศิลป์ ร้านลงยาพระเครื่องอันดับหนึ่งของเมืองไทย จัดสร้างน้อย 168 ลัง หรือเท่ากับ 16,800 เหรียญค่ะ การันตีเนื้อเงินในลังสี่เหรียญ เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้ 96.5% หนึ่งเหรียญ เนื้อเงินลงยาอีกสามเหรียญ การันตีเนื้อนวะในลังหกเหรียญ ลุ้นงานฝังเพชรเกรด A ฝังพลอยเกรด A งานหน้ากากทองคำเต็มแผ่นเหรียญ งานฝังพลอยนพเก้า ฝังเพชรนพเก้า งานประกบสองหน้า งานปักฉลุจัดเต็มระบบ งานฝังพลอยฝังเพชร งานสอดไส้หลังแบบตัวพิเศษ งานชุบสุดพรีเมียม งานลงยาจัดเต็ม งานห่วงเชื่อมจะห่วงแบบโบราณ และยังได้ลุ้นเนื้อทองคำ 96.5% หนึ่งเหรียญ พิธีพุทธเทวาภิเษกสี่วาระ วาระที่ 1 ปลุกเสกวันที่ 24 พฤษภาคม ณ วัดป่าสุทธาวาส โดยพระสี่องค์เกจิอาจารย์ชื่อดัง 1 หลวงปู่บุญยอ 2 หลวงปู่กลม 3 หลวงปู่เถิง 4 หลวงปู่คีบ วาระที่ 2 ปลุกเสกวันที่ 6 กรกฎาคม ณ วัดโพธิ์ศรีสะอาด โดยพระเกจิอาจารย์ 13 รูป ดังนี้ หลวงปู่ศิลา ธรรมอุทยาน จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงพ่อหนุน วัดพุทธโมกขลาราม หลวงปู่อุดม วัดเวฬุวัฒนธรรมาราม หลวงปู่โสภา วัดป่าเครือวัลย์ พระครูสุชาญ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด หลวงปู่เถิง วัดบ้านอาลัย พระอาจารย์เด่นดวง วัดน้อยสามัคคี หลวงปู่บุญหลาย วัดกูดเนียม หลวงพ่อเกษม วัดจิกสูง หลวงปู่สมบูรณ์ สำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอย หลวงปู่แก้ว วัดแก่งดินสอ พระอาจารย์ธรรมดล วัดหนองปรือ พระอาจารย์เด่งโชค วัดป่าสุมังคโล วาระที่ 3 นะคะ ปลุกเสกวันที่ 7 กรกฎาคม ณ วัดป่าสุทธาวาส โดยหลวงปู่คีบ ท่านเมตตานั่งปกปักอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว วาระที่ 4 ปลุกเสกแล้ววันที่ 10 สิงหาคม โดยพระเกจิอาจารย์ 109 รูป และหลวงปู่คีบจะเมตตานั่งปกปักอธิษฐานจิตปลุกเสก พร้อมชักยันต์กลางอากาศตามตำราครูบาอาจารย์อย่างเข้มขลัง รุ่นนี้ยอดจองเต็มแล้วนะคะ ท่านไหนที่สั่งจองก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดิฉันขอแกะกล่องซีลเพื่อทำการคะพระให้พี่ๆเลยนะคะ เป็นเนื้อการันตีนะคะ เขาจะมัดยางมาอย่างนี้ ก็จะวางไป แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ จะมาแกะให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นชุดลังลุ้นนะคะ สมนาคุณแถมยกลัง เนื้อนวะลงยาจีวรขอบขาว สวยมากเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาคะกันเลยนะคะ ขออนุญาตไปแปะหมายเลข number 1 ถึง 100สักครู่นะคะ จะเป็นของลังที่ 1 นะคะ หนูได้ทำการแปะหมายเลข number 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไหนที่สั่งจองเลือกเบอร์ไว้แล้ว หนูก็จะจัดส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือก ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ หนูขออนุญาตหยิบสุ่มคะส่งให้เลยนะคะ จัดส่งไปรษณีย์ไทยให้วันนี้เลยนะคะ มาต่อที่ลังที่ 2 กันเลยนะคะ กล่องนี้จะมีเนื้อการันตีสองอันนะคะ เขาจะมัดยางมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นองค์นี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คะเลยนะคะ ขออนุญาตไปแปะหมายเลขนัมเบอร์ 1 ถึง 100 สักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของกล่องที่สองนะคะ เมื่อกี้ลืมแกะค่ะ จะมาแกะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะลงยาจีวรขอบขาวซุ้มแดงนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของลังที่สองนะคะ หนูได้ทำการแปะหมายเลขนัมเบอร์ 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไหนที่สั่งจองเลือกเบอร์ไว้ หนูก็จะส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือก ส่วนท่านไหนยังไม่ได้เลือกเบอร์ หนูขออนุญาตหยิบสุ่มส่งให้เลยนะคะ จะส่งไปรษณีย์ไทยให้วันนี้เลยค่ะ 13 สิงหาคม ไม่เกิน 16 สิงหาคม ทุกท่านต้องได้รับเหรียญเสมาเสือคาบแก้วหลวงปู่คีบ หากเกิน 16 สิงหาแล้วท่านไหนยังไม่ได้รับเหรียญเสมาเสือคาบแก้ว รบกวนแจ้งติดต่อหาพี่ตูมด้วยนะคะ เพื่อที่ทางเราจะได้ติดตามพัสดุให้ทุกท่าน กราบขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ